วันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆฟรีสไตล์นะครับ น้ำไม่ใส่วิตามินครับ ไม่ใส่ยาเร่งใด ๆ ครับ แต่ในผลไม้ครับให้นกสดชื่นครับ mix oil ครับ ของแท้จะกลิ่นไม่เหม็นสาบนะเพื่อนๆนะ นี่ ใส่ในข้าวโพดครับ ปึ๊บใส่ไปเลย แล้วก็คลุกให้เข้ากันครับกลิ่นจะหอมนกจะชอบนะครับ น้ำมันสกัดเย็นนี่ครับผมบำรุงขนบำรุงร่างกายได้ครับ โอเค เอากินก่อนเลยชิ้นแรกโอ้โห หัดกินบ้างเร็ว ตั้งไว้ตรงนี้นะ นี่อาหารแบบนี้เลย น่ากินมาก นี่ครับ สมบูรณ์อ้วนเลยครับผม ประมาณนี้นะครับ สูตรการให้อาหารนกครับ หลังจากนี้ก็รอเวลาเขาพร้อมอย่างเดียวครับเขาพร้อมเขาก็ไข่ออกมาครับเพื่อนๆ และก็ถ้าไม่ไข่เราก็ขายได้นะครับ เราเลี้ยงสมบูรณ์แบบนี้ ขายไปคนซื้อแน่นอน แต่ถ้าเราไปใส่วิตามินที่แรงเกินนะยาเร่งวิตามินไก่วิตามินสัตว์อื่นนะเพื่อนๆ นกไข่จริง แต่ว่านั่นแหละขนร่วงหมดแล้ว นกนี่ตัวสั่นหมดแล้วนะครับ ขายไปก็ไม่มีใครซื้อนะครับ วันหยุดไข่นี่คือเรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าเรารีบเกินนะ ใช้วิตามินที่แรงผิดประเภทไม่ใช่สำหรับนกนะครับ เพื่อนๆทำแบบนี้ครับเพื่อนๆกางมุ้งรอนอนรอ เดี๋ยวก็สำเร็จครับ